ฝนตกแฟนคลับมาเยอะมากความรู้สึกเราเป็นไงบ้างคะแบบ
แบบใหม่นะผมรู้สึกว่ามันก็มันก็เย็นดีกว่าร้อนอ่ะ แต่ว่าก็จะมีฝนปล่อยๆจริงๆแล้วเราคาดการณ์ไว้ว่าเมื่อวานมันจะตกเรื่อยๆหนักๆอันนี้คือคือดีกว่าที่คิดไว้เยอะเลยครับ
แฟนคลับบางคนมาตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ
โอ้โห
ได้คุยเออ
เขานอนที่ไหนกันครับอ๋อโรงแรม
เขาไม่นอนเขาไม่นอน
โรงแรมด้านหน้าไม่แน่ใจ
ถ้าด้านหน้าก็แต่ไม่นั่นน่ะสิ
ขอบคุณมากเลยขอบคุณมากที่สนับสนุนซีรีส์เราขนาดนี้นะครับ
ก็คือเหนียวแน่นเหมือนเดิม
ครับ
ค่ะพูดถึงตัวละครซีรีส์หน่อยค่ะแจ็คกับโจ๊กเกอร์อธิบายหน่อยค่ะยังไงบ้างเอ่ยค่ะ
นิ่ง
อ้าว
นิ่ง
แล้ว
อ่าได้ได้เข้าที่เข้าที่แจ็คก่อนตัวละครแหละครับเป็นยังไง ก็
นิ่ง
นิ่งนิ่งเลย
เมื่อกี้เมื่อกี้ติดสัญชาตญาณซีรีส์ครับมีเสียงรบกวนเจอจะเงียบ โอเคกลับมาก็จะก็จะเป็นตัวที่ ใฝ่ในคุณธรรมประมาณหนึ่งครับ ใช่แต่ก็ เป็นเป็นนักทวงหนี้ด้วยแต่มันมีเหตุผลของการกระทำครับ ซึ่งเดี๋ยวได้ดูแล้วแหละใกล้ๆนี้ ประมาณนี้
เราไปเกี่ยวข้องกันยังไงครับ
อ่าจริงๆแล้วมันก็พัวพันกันหมดครับตรงที่ว่าคือ Jack and Joker เนี่ยมันคือชื่อที่ตัวแทนของไพ่ด้วยนะครับมันเป็นการแบบว่า ใช้เล่ห์เหลี่ยมใช้กลกันเรื่องนี้ก็จะเป็นการ ใช้ใช้เล่ห์กันส่วนใหญ่แล้วก็จะมีพัวพันกับทีมงานของเราด้วยซึ่งเป็นชาวแก๊งเดียวกันแล้วก็ ปมอันเนี้ยมันก็จะพาให้เรามาเจอกัน ใช่ครับประมาณนี้
แต่ละคนรับบทอะไรยังไงบ้างคะ
นี่เลย อ๋อ ก็ของน้องเนก็รับบทเป็นเซฟนะครับ เป็นนายธนาคาร ของสุพรรณิมิตรครับ ก็ หลักๆ
สุพรรณิมิตรคืออะไรครับ
ก็เป็น location สถานที่ของชุมชนของเรานะครับ
เท่านี้พอครับเชื่อผมเท่านี้พอฮะเชื่อผมอย่าอย่ามาหลอกน้องผมนะครับ
เอาให้เราได้
เป็น setting
แค่นี้แค่นี้ประมาณนี้
ได้ setting
ได้ประมาณนี้เลยครับ
ประมาณนี้ครับ
แค่นี้เลยเท่านั้นเลย
ครับ เออรับบทเป็นห้อยครับ
แค่นี้แค่นี้แค่นี้พอ
แค่นี้พอตัวนี้ต้องเบรกก่อน
ไปเลยแค่นี้พอ
เป็นรับบทเป็น
ไม่
พอแล้วพอแล้ว
พอแล้ว
บอลไม่ได้มาร้องเพลงแล้วลูกหรือ
ไม่ได้หรอรับรับบทเป็นห้อยครับ ห้อยก็คือจะเป็นตัวละครที่เหมือนทีมงานในการปล้นจะจะอยู่แก๊งๆกับโจ๊กเกอร์ครับผม
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จริงๆสามารถแค่ยินบอลดีไหมครับ ยินบอลสองคนผมว่าน่าจะ
ก็มีคุณบอกว่าอยู่มีแก๊งๆไงเมื่อกี้
แต่เขาไม่บอกไงว่าทำอะไร
อ๋อ
อีกแล้ว
ครับ ขับรถเก่งนะครับห้อยมันอันนี้อยู่ในอยู่ในอยู่ในตัวละครใช่ครับเป็นแบบคนที่ขับยานพาหนะเก่ง
ครับครับ
ครับผมรับบทเป็นอารันครับเป็นลูกคุณหนู
อืม
ก็จะมีความแบบว่ามีจริตจริตจักร้านหน่อยแล้วก็มีความ ขี้ขี้วีนขี้วีน ประมาณ
เหมือนตัวจริงไหมครับ
อยู่ในแก๊งด้วยไหม
อืม อันนี้อันนี้อันนี้ไปรอดูดีกว่าว่าว่าจะเป็นยังไง
ครับผมก็รับบทเป็นจันชูครับเป็นนักประดิษฐ์นะครับ ที่ประดิษฐ์ได้เก่งที่สุดแล้วในเรื่องนะครับแล้วก็เนื้อเรื่องส่วนมากของผมจะแยกออกไปทางกับเรื่องส่วนตัวของตัวละครซะมากกว่าเกี่ยวกับแม่ตัวเอง
เรื่องนี้ผมว่าบู๊สนั่นเลย พอจะเล่าอะไรได้บ้างคะว่าเป็นบู๊ยังไงบ้าง
โอ้โหเยอะเลยอ่ะ
สนั่นไหมนะ
ผมเห็นเพื่อนต่อยจนแบบเป็นอะไรนะเส้น พลิกครับ
เข่าเข่า
เข่าครับพลิกใช่
สนั่นครับคือจริงๆผมว่ามัน เพิ่งเพิ่งรู้ว่าการถ่ายทำหนึ่งซีนแอคชั่นเนี่ยมันใช้แรงเยอะพอสมควรคือภาพที่เราต้องการอาจจะประมาณแค่ สามถึงห้า นาทีอาจจะนานไปด้วยอาจจะประมาณ สองสาม นาทีแต่ว่าโอ้โหมันใช้เวลาถ่ายจริงๆก็คือ
หลายซีน
เกิน เป็น สี่ห้า ชั่วโมงอะ แล้วแล้วมันมันซ้ำเรื่อยๆ
มันหลายมุมเนี่ย
ใช่ครับเพื่อเพื่อไปตัดต่อได้เลยก็ นั่นแหละฮะสนั่นจริง รอดูครับ
มีการผิดคิวผิดคิวกันไหม
อ่าถ้าเกิดผิดคิวถึงแบบอันตรายต่อเพื่อนร่วมเล่นอะไรยังยังไม่เกิดขึ้นครับแต่ว่าผิดคิวด้วยตัวเองแล้วเกิดบาดเจ็บเนี้ยก็ก็มีอยู่
อันนี้ไม่รู้ถามได้หรือเปล่ามันเป็นบู๊มันจะมีซิกแพคอะไรอย่างเงี้ย
ว้าย
มีมีไหมครับ
อะไรนะ
แต่ผมเห็นมีฉากมีฉากถอดเสื้ออยู่ครับ
แล้วบอลไม่มีเหรอ
แล้วผมเดี๋ยวมีเหมือนกันครับ อ๋อ
บอล
เราถามบอลเนี่ย
เอามันไปเก็บเอามันไปเก็บหน่อย
พอแค่นี้
เอามันไปเก็บหน่อย
เอาตอบว่า
จริงๆมากกว่านี้เนี่ยไอจีอีฟ้องเรานะ
เขาบอกว่าให้รอติดตาม
ครับ
มีหรือเปล่าให้รอติดตามเอาพูดก็ได้ค่ะ
รอติดตามครับว่ามีหรือเปล่า
ครับ นี้เหมือนทุกคนจะบทบาทแบบโตขึ้นกันหมดเลยใช่ไหมคะเป็นยังไงบ้างคะ พ้นจากวัยชุด
โอ้ โตกันหมดเลยครับยกเว้นผมนี่แหละไหม อ๋อ อ่ะเราเราไปเราไปเลยดูครับ
อะไรนะ
บทบาทบทบาท บทบาทโตขึ้นกันหมดเลยเป็นไงบ้าง
ได้เปลี่ยน feel ไหมจากนักศึกษามาเป็นแนวแบบแก๊งสเตอร์บ้าง
ก็จริงๆแปลกใหม่ทั้งทั้งอายุที่โตขึ้นแล้วก็บทบาทที่แต่ละคนได้รับมันเปลี่ยนไปเยอะมากๆเลยจริงๆครับก็เป็นเป็นอะไรที่แปลกใหม่มากสำหรับพวกเราอะไรแหละสองแบบเป็นกลุ่มใช่ครับแล้วก็ได้เจอ ทีมงานนักแสดงใหม่ๆด้วย แล้วก็มี คนที่มีประสบการณ์เยอะๆด้วยเราก็ได้ได้รับประโยชน์จากตรงนั้นว่าเรียนรู้ว่าเขาการที่มีประสบการณ์แล้วมันจะมีแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรคลังเทคนิคยังไงครับ ก็เรียนรู้กับตรงนั้นได้เยอะอยู่ครับ
กันยายนนี้
เป็นว่าฝากติดตามเพราะว่าเดี๋ยวมีน้องหยินกับน้องวอยอีกเออเป็นแบบสุดท้ายอ่ะฝาก ฝากก็ได้อ่ะบอลฝากก็ได้ลูกอ่ะ
ผมครับ
กันยายนเท่านั้นนะครับผม
ฝากซีรีส์ครับผม Jack and Joker You Steal My Heart ทำไมต้องเป็นเธอทุกทีทางช่อง สาม เอช ดี แล้วก็ ไอ ซี อี กันยานี้ครับผม ครับผมฝากด้วยครับ
อ๋อเหี้ยใจหายหมด
เขียนแล้ว
ใจ